สวัสดีครับวันนี้ครัวคุณอ้อมนะครับ ขอนำเสนอเมนูแกงคั่วกลิ้งเนื้อครับขั้นตอนแรกเราก็นำเนื้อนะครับ ลงไปผัดเลยนะครับ ตอนนี้ เมื่อเนื้อนะครับ เริ่มเปลี่ยนสีก็ตามลงไปนะครับ ด้วยตัวพริกแกงคั่วที่เรานะครับละลายนะครับพริกแกงเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตอนนี้ในส่วนของตัว เนื้อนะครับ ก็ได้คลุกนะครับ เข้ากับตัวพริกแกงเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ตั้งไฟไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าตัว น้ำแกงนะครับ จะแห้งลงนะครับทำให้ตัวเนื้อของเรานั้นนะครับกลิ้งไปกลิ้งมานะครับ ตอนนี้ก็ผัดไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้นะครับ ตัวแกงคั่วของเรานะครับ ก็ส่งกลิ่นหอมมากเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เพิ่มความหอมด้วยตัวตะไคร้หั่นและก็ข่าหั่นครับ คั่วไปจนกว่าตัวเนื้อของเรานะครับ กับตัวน้ำแกงนะครับ เกาะนะครับ หรือว่าจับตัวกันเป็นก้อนนั่นเองครับ เข้าถึงจะเป็นในส่วนของตัว เมนูนี้ถือว่าจะเป็น ขั้นตอนการเสร็จสิ้นสมบูรณ์ก็คือคั่วกลิ้งนะครับ ตัวเนื้อก็ต้องกลิ้งไปกลิ้งมานะครับ ต่อไปนะครับ ปรุง รสนะครับ ด้วยผงปรุงรสนะครับ ตอนนี้สามารถใส่ได้ ตามความชอบเลยครับ ก็จะมีในส่วนของ ตัวนะครับรสดีนะครับ ผงชูรสนะครับ ครับผมสำหรับเมนูนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะทำนะครับทานง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ฝากทุกท่านนะครับ ติดตามนะครับกับช่อง YouTube นะครับ ครัวคุณอ้อมด้วยครับ ก็จะมีเมนูนะครับ ใต้ๆนะครับ หลากหลายนะครับ ที่เอามานำเสนอให้กับทาง ผู้ชมนะครับ ได้รับชมนะครับ ส่วนเมนูหน้านั้นนะครับ จะเป็นเมนูอะไรก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ X นะครับ แล้วก็ทางช่องด้วยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวท่านใดที่อยากจะให้ทางผมนะครับทำเมนูอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์นะครับ เข้ามาได้นะครับ ในส่วนของตัวใต้โพสต์นะครับผมหรือว่าใต้คลิปนั่นเองครับ ครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะกลิ้งนะครับ ตัว น้ำแกงของเรานะครับ ก็แห้งลงนะครับ จับตัวกับตัวเนื้อนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เพิ่มความหอมด้วยตัว ใบมะกรูดหั่นครับนี่เลย ใส่เยอะๆครับ เมนูนี้นะครับ ก็จะเพิ่มความหอมให้กับตัว แกงคั่วกลิ้งของเรานั่นเองนะครับ ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันครับ นี่นะครับ หน้าตาของตัวคั่วกลิ้งเนื้อของเรานั่นเองครับ ก็กินคู่กับตัวลูกเนียงนะครับ ครับผมนี่ก็เสร็จแล้วกับเมนูแกงคั่วกลิ้งเนื้อครับผม ก็ฝากติดตามนะครับ ครัวคุณอ้อมนะครับ เมนูหน้านะครับ จะเป็นเมนูอะไรก็ ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยครับผม ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามสำหรับคลิปหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองเอกนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ